สวัสดีครับมีปั๊มลมมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ BONETAR นะครับ เป็นรุ่น BT 9903 นะครับ นี่ ให้ดูรอบๆกล่อง รอบๆกล่องประมาณนี้นะครับ ดูด้านในนะครับ จะมีเป็นตัวปั๊มนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือนะ ด้านในนะ ให้ดูรอบๆตัวก่อนนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ หนึ่งหัวนะครับ นี่นะครับ BT 9903 สเปคก็จะเป็นกำลังวัตต์ 2.5 วัตต์นะครับ นี่นะครับ ให้แรงลมอยู่ 3.5 นะครับ อันนี้แรงดันอยู่ 15 kPa นะครับ อ๋อ ก็จะมี จุบยางอยู่นะครับ นี่ ยางรองฐานนะครับ นี่มีที่แขวนด้วยนะครับ อันนี้ตัวปรับลมนะ นี่มีลบก็บวกนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองวัด ท่อออกก่อนนะ ท่อลมออก 4 มิลนะครับ ก็ใส่อ๊อกซิเจนทั่วไปนะครับ 4 มิล จะลองวัดขนาดตัวให้ดูนะครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณ 8 เซนนะครับ นี่ 7.5 นะ 7.5 เซน 7.5 ถึง 8 เซนนะ ด้านยาวอยู่ที่ อันนี้ยาวเราจะวัดจากนี่นะ ตัวปรับเลยนะครับ จะอยู่ประมาณ 10 ถึงตรงนี้นะ จะอยู่ประมาณ 13 ครับ 13 เซนนะ สูงจากฐานนะครับ สูงจากฐานจะอยู่ 5 เซน 5.5 นะครับ เขาวางนะถ้าวางสั้นนี้จะอยู่ประมาณ 5.5 ลองดูข้างบนหน่อย ข้อบนก็ 9 เซนนะครับ นี่ รุ่นนี้ก็จะเป็นนี่ดีนะครับ มีให้ปรับลมนะครับ เราจะลอง ต่อสายให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราใช้ปั๊มลม จะต้องมีวาล์วกันย้อนนะครับ แล้วก็วางอยู่สูงกว่าตู้นะครับ ถ้าวางต่ำกว่าตู้ต้องมีวาล์วกันย้อนนะครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วผมแนะนำเลยคือ จะวางสูงกว่าตู้หรือวางต่ำกว่าตู้ควรมีวาล์วกันย้อนติดไว้นะครับ นี่ จะต่อลักษณะแบบนี้นะครับ ไปดู นี่แล้วก็ใส่ได้เลย ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เผื่อเนี่ยน้ำก็จะย้อนเข้าไม่ได้ ตัวนี้ก็จะกันอยู่ ถ้าไม่มีนี่น้ำย้อนเข้ามาเครื่องเสียเลยนะครับ อันนี้เราจะลองเสียบปลั๊กดูครับว่าความดังเขานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปสุดก่อนนะ เสียงไม่ดังนะครับนี่ อันนี้เรายังไม่ได้ต่อหัวทรายนะ ลงตู้นะ ถ้าเราต่อหัวทรายลงตู้ปุ๊บเสียงเขาจะเงียบกว่านี้นะครับเหมือนเราเอานิ้วอุด เนี่ยเสียงเขาจะเงียบเลย เงียบเลยนะครับนี่ไม่มีเสียงเลย อันนี้เปิดสุดแล้วนะ ลมก็ดีอยู่นะครับ อันนี้ผมลองเบานะ เบาสุดก็คือเหมือนปิดนะครับ อันนี้ผมเบาก่อนเอาสักกลางๆนะ เงียบนะครับ ผมใช้ในบ้านได้เลยนะครับ นี่เหมาะมาก ใช้ในห้องนอนตู้ปลาเด็กๆได้เลย ผมถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ อันนี้ใส่ได้นะครับ ตู้ปลา ตั้งแต่ตู้เล็กยันตู้24ตู้30ได้เลยนะครับ ต่อหัวทราย1หัวนะครับ ผมไปลอง ต่อหัวทรายแล้วก็ตัดมาให้ดูนะครับว่าแรงลมเขาประมาณไหนนะครับ